พูดแล้วก็ตื่นเต้นสำหรับแมตช์วันพรุ่งนี้น้องชายเนาะแต่พรุ่งนี้เป็นใครเจอใครนะครับน้องชายมาก็บอกเดี๋ยวพูดให้พี่ฟังสิ
ครับผม เอ๊ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรนะซิกตี้ซิกครับจะมาเจอกับอะไรนะไหลไหล ไหล
ไหลน้ำยาป่ะครับใช่ไหม
อ
เนาะทีไอทีมันดูมันดูกากๆเนาะไหลน้ำยาไออะไรอะอะไรที่เป็นที่เห็นบอกฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะที่เด็กๆเขาชอบไล่ลำกันพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปพูดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องในเมืองแล้วเดี๋ยวจะซวยเอาครับ
มีมีมีได้ไงครับมันไม่มีหรอกครับน้องชายเห็นเขาบอกแก๊งเขาไม่ไม่ค่อยไม่
อืมอ๋อสรุป สรุปไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีครับพูดได้เลยครับเห็น
อ๋อแล้วงั้นก็ไร้รักรักแร้เลยครับพี่โอ้โห
เออเนาะไอ้ไอ้พวกแก๊งไอ้แก๊ง
แก๊งนั้นไม่เก่งไม่เก่ง
อืมไม่เก่งไม่เก่งหรอกครับโอ้ยแต่เหมือนจะไฟสองจะมาแล้วหรือเปล่าครับน้องชายมาก็บอกยังไงต่อฮะ
อืม อ้าวมารอดูครับจังหวะนี้ครับ แล้วเป็นเสียไม่ได้ครับที่เริ่มบุกขึ้นมาก่อนแล้วดูเหมือนจะรู้ครับว่าข้างหน้าเป็นโจทย์ของเราฮะ
เฮ้ย ครับผมยังไงต่อฮะแล้วมาแล้วยังไง
อืมตัดภาพมาที่ทางด้านของเบอร์ลินก็เซ็ตตัวมาเหมือนกันครับพี่โกครับ
ครับผมโอ้ยเฮ้ยแล้วมาแล้วนำทัพโดยอเล็กศักดิ์ยังไงต่อตรงนี้บูทมาแล้วแล้วเบอร์ลินขับออกมาเซตแล้วมีสเก็ตแลนด์รอดักปาดอยู่ตรงนี้ยังไงหมึกกับกินังเฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังไปแล้วตรงนี้พยายามหา position ในการเล่นครับ เจ อาร์ ลาดกระบังโอ้โหค้ำสูงเลยฮะตรงนี้อ้าวแล้วใครครับเอ้ย
ครับ
แล้วใครเข้าเฟรมมาใครปล่อยเอ็กต้าเอ้า
เปิดเลยไหม <laughs> ปล่อยเอ็กตา
อย่างที่บอกครับนี่คือนี่คือเสน่ห์ของ roleplay ครับ
เสน่ห์ของเมืองโลเว
เสน่ห์ของเมือง roleplay ครับก็คือจะมีแบบนี้แหละครับ
และบุญรอดบุญรอดบุญรอดความ
เอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยอุ้ยบุญรอดน้องชาย
บุญรอดมายังไงนะ
โอ้โห แม่งเกือบตายห่าตายโหงแล้วเมื่อกี้โอ้โหไปแล้วน่ะ
โอ้ ดูมันขับรถสิ
โอ้โห
แม่เจ้าบุญรอด
มันมันโดนชนแล้วมันก็เหมือนโดน อี เอ็ม พี วางไอ้เหมือนโดน zero point วางครับบอกเลยว่าดับนะคันเนี้ย
อืม มันกะมามั่วลี่เลยนี่หว่าตัวนี้
โอ้โห
เออ
เห็นเห็นเข้าว่างว่าได้ขอนัวหน่อยอ่ะไอ้บุญรอดบอกอ่ะ
ครับ อืม ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าประชาชนเนี่ยขับรถมาดูข้างๆนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมของโลเพทั่วไปที่เขาก็อยากเห็นนะเนาะเพราะว่าเราใช้ในรูปแบบการบุกบ้านที่แบบใช้คนจริงๆใช้ในรูปแบบในเมืองจริงๆ นะครับผมนะก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีประชาชนคอยขับผ่านมาตลอดเนาะพี่โกเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับผมต้องบอกมันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของของ
อืม
FiveM เนาะเสน่ห์ของหลายๆอย่างที่การเล่นหรือการตี story ในเมืองที่ที่ไม่ได้แบบว่ามันจะมีแบบปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือรถแล้วตรงนี้อะไรครับสเก็ตแลนด์เอ้า เอ้ยว่างกันจัดเหมือนยิงกันเองหรือเปล่าครับแหมยิงขู่กันเองครับตรงนี้ครับ
การยิงขู่หรือเปล่า แล้ว ยังไงครับตอนนี้ดูเหมือนว่า จะมีการเปิดกันเกิดขึ้นครับพี่โก แล้วมาบัมมาแล้วลากแล้ว
เฮ้ย มาแล้วลำลืมลำลืมล่ามบึ้มบัมซัมเบ้กันไปเอาแจกกันไปตรงนี้ครับยังไงต่อ
ลากแล้ว โอ้โหแล้วนัวกันมาจังหวะนี้ครับฟังไหมเราฟังเขาไหม
ใช่ไหมเปล่าเราเรา บอกเรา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 ลองไม่ภาคลองฟังไหมว่าในไฟเดือดขนาดไหนลองไหม
เอาได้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 
เดี๋ยวให้เดี๋ยวรบกวนนายกที่จับกล้องตอนนี้อยู่นะครับยืนกลางไฟนะครับเพราะว่าเขานัวขนาดไหนขอยืนกลางไฟเลยนะ
อืมเดี๋ยวดูนี่มีบัฟอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันครับ
อืม ขอขอปืนวงนอกหนึ่งคนแล้วก็ในไฟหนึ่งคนนะครับขอดูนะว่าเสียงลั่นขนาดไหนครับคุณผู้ชมทางบ้านครับรับชมไม่เป็น story นะครับดูให้สนุกอย่าอินจนมากเกินไปนะครับรักใครชอบใครเชียร์ทีมไหนพิมพ์กันขึ้นมาครับรับชมพร้อมกันครับมาฮะ
อืม เมื่อกี้แวบๆเหมือนมีซานตาคลอส แล้ววาง อี เอ็ม พี แล้ว เอ๊ะซานตาคลอสไหนมาน่ะ มันผมเห็นซานตาคลอส
แล้วเบอร์ลินลีรัวๆเลยครับน้องชายมันก็บอกยังไงฮะตรงนี้เสียไม่ได้ปิดได้เหมือนกันแต่เบอร์ลินก็รีเหมือนกันครับแล้วบูทบูทโค้งมาตรงนี้เหมือนทางบรูคลิน ลืมลืมจะไม่พลาดนี่หว่าแม่งสันดานนักพากย์อยู่แล้วกู
อืม
ขอโทษครับคุณผู้ชม
อืม
ดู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 ไฟดีกว่าดูไฟดีกว่า
เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าจะฟังอยู่
ลืมลืมลืม
แหม นี่ซานตาคลอสก็เป็นห่วงอยู่ไกลๆนะ
นิ่มจัดเลยดีกว่าเฮ้ยไม้
นะครับอามาดูสายฟ้าครับ
ไม่ตายนะเขาโดนยิงเขาโดนยิงเขาไม่ตายนะ เฮ้ยเขาลงมาเขาลงมาเยอะนะขอบวงฝั่งซ้าย
อ่ะมาดูมือปืนไฟข้างนอกกันบ้างครับ นี่ฮะมือปืนที่คอยเก็บรายละเอียดนะครับผมในวงนอกครับ
กัปตันสเต็ปโหดครับผมโอ้โหย
ครับ โอ้ยเรามือปืนวัดกันหนึ่งหนึ่งแบบนี้เลย
แต่ล่วงยังไงครับ ยังไงต่อฮะตอนนี้จะเป็นยังไงจะโดนไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เอาดี
ยังไงปืนสลับไม้ไหม
เล่นเองยิงเองอุ้ยปืนปืนสลับไม้ไหมครับน้องชายอันนี้กดมันเป็นปืนมีแค่ปืนกับมีดครับน้องชายนี้
อ๋อโทษทีครับ
โอเคครับแม่แอบ
ลืมไป ฮะ เฮ้ยฉากน้ำมันตัวแข็งเฮ้ย
เฮ้ยคืออะไร
ขวาซ้ายอ่ะ
เฮ้ย
ถ้ามาจากนอกไอ้ในเมือง
เฮ้ยยังไงแล้วเดี๋ยวนี้อุ้ยกัปตันอุ้ยบอกเลยนิดเดียวเกือบไปโอ้โห
นิดเดียวนะ
เหมือนจะมีการวอลเรียกเพื่อนมาช่วยกันเก็บวงนอกครับตรงนี้แล้วมีดยัดหนึ่งหนึ่งแล้วบอกเลยว่าไม่ได้ไม่เป็นไรตรงนี้ครับเฟมาหูกระโดดทิ้งมาอย่างนี้ยังไงต่อพยายามวิ่งหนีอยู่แล้ว
อยู่นะวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่สามท่อ พี่พี่อยู่
เรียกมาแล้วตรงนี้ครับมีทั้งปืนปืนทั้งสองคนมาเบิร์ดและหนึ่งสองกันยังไงอะวงนอกบอกเลยครับวอลพื้นอย่างนี้ก็เล่นกันมันๆแล้วจะเตะศพเมย์ไม่ยังเตะไม่ได้ค่ะทาง BERLIN ถีบซ้ายถีบขวามาเออวงนอกกูจะไม่พากูพาอีกแล้วแล้วไงต่อมาไหลลงมาต่อกับตันยิงเบรกให้เพื่อนยิงเบรกไหมได้เรียกไหมได้ไฟมาไหมยังไงกับตันเอ้ย
อืม โอเคงั้นสรุปเราภาคเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะไปครับมาดูครับในวงไฟตรงกลางครับเดือดเดือดตรงนี้ฮะอย่างทางด้านของเสียไม่ได้ครับตอติชิคาโก้ครับนี่ฮะโอ้โห
อืมภาคเถอะ ลันลัน
นี่ครับมีดสูตร
เอ้ยไปไปดูเพื่อนไหมครับเผื่อเพื่อนโดนเอา
เฮ้ยแล้วเปลี่ยนปืนควักออกมาบอกเลยนะครับสำหรับตอตติชิคาโก้มือปืนระดับดาวพระเสาร์ตรงนี้ยังไงฮะมาแล้วตอตติชิคาโก้บอก
อืมดาวพระศุกร์
เฮ้ยแล้วซ่อมรถคอไฟให้เพื่อนตรงนี้ยังไงต่อเฮ้ย เล่นง่ายๆเล่นชิวๆครับสำหรับทางตอตติฮะเฮ้ย
ฮะอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอา
อืมไม่ใช่เกิดอะไรขึ้น
เอ็ม พี ยังไม่ไม่หมดหรอน้อง
เอ๊ะ
กดวางฮัลโหลน้อง เอ็ม พี หมดยัง
อันนี้แปลกๆนะฮะ
ไม่ ไม่มีไม่มีใครเห็นนะครับไม่มีใครเห็นเนาะ
ยังไม่มีใครเห็น
สำหรับผู้นำสำหรับผู้นำของทางเสียไม่ได้นะเมื่อกี้ก็
อ่า
คุกเข่าขอร้องกันไปเมื่อกี้ครับเมื่อกี้มีให้เห็นเนาะ
ครับผม
โทษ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 
ครับ
อ่ะมาดูครับยังไงฮะ ตอติชิคาโก้ครับผมมือปืนพรแสวงครับ
ยังไงครับน้องชายไหนมาว่าลองอธิบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
คุณสมบัติหรือว่ารายละเอียดของตอตติชิคาโก้หรือว่าความคมความแม่นความโหดแล้วก็คุกเข่าเมื่อกี้นะครับจังหวะเมื่อกี้
ยินดีครับก็จังหวะเมื่อกี้ครับผมคือที่นั่งเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้นั่งเพราะยอมแพ้ครับ เขาเรียกว่านั่งเพื่อเล็งทิศทางลมครับผม
แต่ อืมปาดซ้ายปาดขวา
อืม อ่าร้อยสายสององศานะ
แรงลมเท่าไหร่
แต๊ก นี่ แล้วเสร็จปุ๊บนะน้องชายของเขาที่อยู่ข้างๆเขาก็จะบอกสวยครับพี่มาลีนี่
เฮ้ย มาลีไหนเหรอครับ
อ๋อน้องชายเขาชอบพูดนะครับ
อ๋อ
อ่ะยังไงฮะตอนนี้ โดยรวมนี่เป็นเสร็จสับครับผมเป็นทางด้านของ BERLIN ครับที่ สูญเสียไฟครับให้กับทางด้านของออสตาเสียไม่ได้ครับ
แต่ต้องบอกว่าไฟนี้ค่อนข้างนานกว่าไฟที่แล้วนะบอกเลยว่า BERLIN มีภาพขึ้นนะครับเหมือนจะเริ่มจับจุดอะไรได้มากขึ้นนะสำหรับทาง BERLIN นะ
ครับ
อืม
เหลือเวลาตอนนี้นี่เพิ่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
แต่อย่างนี้นะครับต้อง ต้องบอกอย่างนี้ครับ น้องชายมาก็บอกไหนอธิบายให้ช่องแชทฟังนะครับว่าต้องบอกว่าตากล้องเราก็ทำงานกันเองแล้วค่อนข้างจะมือใหม่นิดนึงแต่ก็เพื่อความสะดวกสบายก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นในแต่ละช็อตนะครับอาจจะมีช้าบ้างอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้ตากล้องมีกันสองคนนั่นเองครับต้องพูดอย่างนี้จริงๆใช่
ครับผมเอาแล้วดูเหมือนจะลืมศพหรือเปล่าครับเสียไม่ได้ แม่เจ้า นะฮะจะบอกศพไม่พอก็ยังไงอยู่
กักลืมเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกฝังลืมครับกักกักจนลืมนะครับอันเนี้ย
<laughs>
พูดอย่างนี้กักจนลืมครับ
อืม ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้ไอ้บุญรอดมาเหมือนเดิมไม่พาเลยนะ
เออบุญรอดขับมาชุบนี่หลุดเลยนะอันเนี้ย
เออ เนี่ยก็พยายามขับวนหาศพอยู่ครับผมสำหรับทางด้านของออสตาครับหรือเปล่ายังไงไม่ใช่นะ ขับเคลียร์ไฟครับ
ครับ
อ่ะในที่นี้ครับเป็นส่วนของหน่วยงานบ้างครับพี่โกครับอย่างตำรวจครับ
ได้เวลาครับได้เวลารับชมจ่ามะนาวอีกครั้งหรือเปล่าครับตรงนี้ยังไงครับ
อ่า จะเจอกูได้กูจ่าบาดาวกูนั้นนะอยู่สตาเท้านี่เพลงของเขา
แล้วตอนนี้ภาพกลับมาที่ตอติชิคาโก้นะอธิบายลายอันนี้อันนี้ลายขับด้วยบอกห
เฮ้ยออกเฮียกระจายกันอูอกก็ได้
ย ขับเดิมๆไม่มีแต่งรถทั้งนั้นแต่ทางตอติชิคาโก้ครับโชว์ความเหนือชั้นนะครับตรงนี้ฮะ
อืม สปอยเลอร์ไม่ใส่เฟรมไม่แต่งนะครับผมเดิมๆ
โอ้โหแล้ว กิน clean clean โอ้โหเหมือนเพิ่งมาหรือเปล่าครับ
อ้าว
เหมือนเพิ่งตื่นแล้วเข้ามาเล่นเลยหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้
ไม่ ใช่ครับไม่ใช่ขี้เกียจแต่งนะเพิ่งตื่นครับ
อ๋อ
อ่า
โอเคครับ
ตื่นเสร็จแล้วแกก็แกก็มาเลยครับผมไม่ได้แต่งรถอะไรเลย อืม อ่ะโอเคครับซ่อมรถเสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับต๊อตติชิคาโก้ครับ เหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมงเต็มๆครับพี่โกคุณผู้ชม อ่ายังเหลือเวลาอีกมากมายครับผมตอนนี้ไม่รีบครับ
ครับผม ไม่รีบครับนักพากย์ก็ขออนุญาตไม่รีบต้อง save แรง save เสียงด้วยนะต้องบอกว่าอาจจะมีอีกหลาย
นะ
fight นะครับ
ถูกต้อง
ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับรู้กันก็อาจจะมี dead อง dead air บ้างก็อยากให้ฟังดูเป็นสตรีมเมอร์เนาะดูแบบว่า
ตำรวจเยอะหน้าไหนเฮ้ย
ดูเพลินๆไปนั่งฟังเขา call fight กันบ้างอาจจะมีบ้างให้เห็นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่านักพากย์ก็ต้องอยู่คอยควบคุมเกมทั้งหมด
จนจบเกมเลยนะตั้งแต่ต้นเกม
จนจบเกมการแข่งขันถูกต้องครับใช่ครับใช่ใช่
อ่ะนะครับก็ระหว่างรอนี่เห็นเขาบอกกันมานี่วาวกับโวโกนี่เสร็จไปภาควาโลต่อเลยไหมนี่ยังไงนี่
ผมพี่ไม่ไม่พากนะครับวาโลพี่พอดี
ไม่เป็นเนาะ
พี่ไม่ค่อยพากไม่เป็นครับใช่ครับพากไม่เป็น
เฮ้ยไอ้โรงงานน้ำมันฮอมาใครเข้าไป
อืม
ขอต้องขออภัยครับ
โรงงานน้ำมันน่ะฮอมาข้างหลังมึงอ่ะเพื่อน
คุณผู้ชมฮะ